หากิ่งไม้ไม่ได้เอายาวนะเอาสั้นๆ โอ้ไอ้นั้นไม่เอาอันนั้นใหญ่ไปมู อันนี้ใหญ่ไป
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ลานกางเต็นท์ของเราวันนี้แล้วค่ะมีชื่อว่าอะทรีไทม์นะคะนี่พบกับน้องมู
นี่
น้องมูอ้าว
จริงๆอยากจะบอกว่าที่มาที่นี่นะอันดับแรกนะก็คือนี่แหละเจ้าหมา2ตัวเดี๋ยวจะมีตัวหนึ่ง
ห่วงด้วยนะ ใช่ นี่
ไอ้แจ็คไปไหนไอ้แจ็ค
แจ็ค
จะมีแจ็คตัวหนึ่งคืออยากมาเจอหมาหลักๆใช่
ใช่อยากมาเล่นกับน้อง
น่ารักมากนะเราก็จะบอกว่าใครที่หลวมตัวไปเล่นกับน้องนะต้องเล่นทั้งวันนะบอกให้
น้องไม่ไปไหน
นี่ก็จะนั่งรออยู่นี้เลย
ใช่
แล้วก็เนี่ยเป็นบรรยากาศรอบๆของลานกางเต็นท์ที่นี่นะ
ลานกางเต็นท์ที่นี่เขาก็จะมีเป็นโซนริมน้ำที่เป็นลานสนามหญ้าแล้วก็เขามีข้างบนด้วยนะ
เป็นโซนริมน้ำ ใช่เป็นโซนหิน
ใช่
นะแล้วก็มีห้องน้ำก็
มีห้องน้ำ
วันนี้คร่าวๆก่อนละกันเดี๋ยวยังไงจะพามาชมรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินชม
ใช่ครับตอนนี้ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่านะ
นี่มาแล้วแจ๊
นี่ อันนี้คือเจ้าแจ็คนะ เป็นหมาพันธุ์อะไรนะบูอะไรนะ
บลูเทอเรีย ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ดิ ยังไงใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ทีนะคือผมเรียกว่าไอหมาหน้าวัวแล้วกัน
<laughs> หน้าเหมือนวัวเลย
หน้าเหมือนหมดแล้วมันเชื่องมากดูดิอันนี้แจ็คอันนี้อะไรนะมูหลาน
น่ารักอะ มูหลานโอ้ยห่วงห่วง
มูหลาน
<laughs> ห่วงของเล่น
ห่วง นี่อันนี้เป็นของเล่นของเขาเลยเขาจะคอยคาบแบบคาบกิ่งไม้มาให้โยนอ่ะลองโยนเนี่ย
น่ารักมากเลย นี่ โม่
ไม่เอาเขาจะเอาอันนั้น
เปียเลย
โอเคเดี๋ยวไงเราขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะไป
ครับไป
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에겐 초콜릿이 어울려.
เขียนจริง
한 입 에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다.
ตอนนี้เล็งก่อนอันดับแรก
나 를 사 랑할 수 있 을 거야.
ห้องนอนให้อยู่ไหน
호이 호이. 수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을 대신 전하
เฮ้ถอยแล้ว
고 있어. 아직도 모르겠니?
รู้แล้วเธอเล่นกับมันนะ
비스켓도 아니 야.
นั่นไง
쿠키 는 더욱 아니지.
มูมา เร็ว
내 달콤한 사랑에는
มูมานี่
초콜릿 이 어울려.
มานี่
She loves you, don't you hear? 초콜릿 이
โหแมงวี
말하자니 넌 사랑을 할 거야.
โคตรแรง
한 번만 진심으로 날 대하면 You're gonna hear 난 사랑 맛볼 거야. 한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야. 호이 호이. 수많은 표정들의 초콜릿 내 맘을 대신 전하고 있어. 아직도 모르겠니? 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 사랑에는 초콜릿이 어울려. She loves you, don't you
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเตรียมของทำเมนูมื้อเย็น
ใช่ครับวันนี้เราอาจจะเก็บ footage ในการกางเต็นท์อะไรได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าฝนกระหน่ำก็เดี๋ยวเวลาตอนนี้นะฮะจะมาทำกับข้าวกันแล้วนะครับจะมาดูว่าเมนูวันนี้ของเราจะมีเมนูอะไรกันบ้างนะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วจ้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ
ครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศนะตอนกลางคืนของอาทิไทม์แห่งนี้นะฮะว่าตอนคืนบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตรงนี้นะก็จะเป็นส่วนหน้าเต็นท์ของเราพอมองไปด้านนี้ก็จะเป็นริมลำธารนะครับลำธารอาจจะไม่ใหญ่มากนะเพราะว่าสายน้ำที่มาจากที่นี่จะมาจากนู่นเลยน้ำตกเก้าโจนนะครับแล้วก็วนมาตรงทางลงนะที่นี่ก็จะมีไฟส่องสว่างนะที่ห้องน้ำที่ลานโอเคเลยทุกคนคือใครที่แบบจะมาเข้าห้องน้ำตอนคืนหรือว่าลุกไปล้างจานตอนคืนนะสบายครับที่นี่มีไฟค่อนข้างเยอะอยู่นะแล้วก็วนกลับมาที่เต็นท์เรา ทุกคนครับเมนูวันนี้ฮะของเราก็จะมีเป็นกุ้งย่างที่เราได้ซื้อมาที่บ้านย่างดิถ้าเผามันต้องโยนเข้าไปในกองไฟเลยไหมฮะ
เขาเรียกว่ากุ้งเผา
อ๋อกุ้งเผาโอเคจริงๆวันแรกผมมีทริคอย่างเนี้ยในการก่อเตานะครับการก่อเตาก็ใช้แค่กระดาษทิชชู่นะ กับน้ำมันพืชแค่นั้นเรามาดูกัน เราใช้กระดาษทิชชู่นะแล้วก็จุ่มน้ำมันพืชนิดหน่อย นะครับ สำหรับใครที่แบบไม่ได้เตรียมพวกไอ้ก้อนแอลกอฮอล์มา ที่จะมาจุดแล้วเราก็วางไปที่เตา แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาถ่านวาง เข้าไป ให้มันมีช่องอากาศสักหน่อยหนึ่งอย่าวางแน่นมากพอเสร็จแล้วเราก็ทำการจุดไฟ แล้วมันจะลุกติดถ่านเองทีนี้
อืมไม่เปรี้ยว
อ๋อ Billy Channel ครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ BILY แล้วก็ CHANNEL ครับ Channel ครับว่า Channel ครับ Billy Channel ทุกคนครับตอนนี้นะก็ถึงเวลาที่เราต้อง มารับประทานอาหารกันแล้วนะครับผมเมนูนี้ก็มีแบบง่ายๆเลยนะก็จะมีเป็นกุ้งเผา
กุ้งเผา
แล้วก็ผัดมาม่านะแล้วก็เป็นต้มแซ่บ
ใช่
นะครับเมนูนี้คือถ้ามากันสองคนแล้วจะจัดแบบง่ายๆนะ
ง่ายๆชิว
ใช่อาจจะพูดถึงบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ๆโหยบรรยากาศที่นี่ดีนะแล้วก็เมื่อเย็นตอนเรามาฝนตก
ใช่
แต่ว่าพอฝนหยุดก็คือดีเลยอะและยิ่งฝนตกก็คือยิ่งเย็นไปใหญ่เลย
คือยิ่งฝนตกยิ่งดีแต่ข้อเสียคือดันมาตกตอนช่วงที่เราจะกางเต็นท์ไงถ้ากางเสร็จแล้วตกก็ไม่ว่าอะไรหรอก
อาจจะเป็นเวลาของเขาหรือเปล่า
ใช่
แต่เราอะเล่นกับหมาอยู่ไง
เล่นกับอะไรนะ
มู่หลาน
มูหลานไอ้แจ็คพรุ่งนี้เดี๋ยวมาปลุกแต่เช้า
อืม
จริงๆเป็นลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะที่แนะนำทุกคนนะครับผมอาทิไทม์สวนผึ้งชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันขับรถได้สะดวกเลยเซนารีมาหน่อยหนึ่ง
มาง่ายมาก
เลยเซนารีมาที่เดียวคือไม่ต้องแบบขับเข้าไปลึกที่อยู่ฝั่งทางอะไรนะแม่น้ำลำพาชีอ่ะฝั่งทางนั้นก็จะลึกหน่อย
เข้าไปข้างในลึกๆอ่ะ
ใช่
แล้วคือบรรยากาศดี
บรรยากาศดีเลยแหละ
หนูว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าว่าดีกว่านี้อีก แล้ววันนี้เราก็เหมาลาน
ไม่มีคน
เหมาลานอีกแล้ว
ใครที่อยากเหมาลานนะไม่ต้องไปเสียตังค์บอกเลยให้เที่ยววันธรรมดานะมากางเต็นท์วันธรรมดาก็เหมาลานได้นะ
จากที่คนดูคลิปเราหลายๆคลิปก็คงแบบเฮ้ยทำไมไปแล้วแบบไม่เจอใครไม่ใช่สถานที่ไม่ดีนะคือเราไปวันที่แบบคนอื่นเขาไม่ไปกันอะ
ใช่ เรามาวันธรรมดาไงวันที่คนกลับกันไปหมดแล้ว
ใช่ ไม่ต้องแย่งกันเที่ยวแย่งกันใช้แย่งกันกิน
ถูกต้องครับ
มันสบายดีด้วยเนาะแต่อาจจะเหงาไปหน่อย <chuckles>
เนี่ยเพื่อนๆครับใครที่กำลังดูคลิปเราอยู่แนะนำเลยตักข้าวมาเราก็มากินพร้อมกัน <laughs> โอ้โหดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
เป็นไงคะ
เค็ม
<clears throat> ดีอากาศดีอะตอนนี้คือไม่ได้เปิดพัดลมเลย <chuckles> อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
พัดลมที่เราเปิดอยู่คือเป่าหมอนกับผ้าห่มอยู่ เปียก
เพราะฝนตกแล้วเปียก
ใช่
คืองงมากกล่องเปิดเองเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ริมเขื่อนแก่งกระจานค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้เราพาทุกคนมากางเต็นท์กันที่รุ่งเรืองรีสอร์ท
อ๋อทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก่อนนั่งตัดงานค่ะ เมื่อกี้เราไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในมุม ห้องนอนของเรา
อ่า ใช่
นี่
อันนี้ก็เป็นห้องนอนแบบเล็กๆแต่เล็กๆแบบกำลังดีนะพูดถึงก็โอเคอยู่
ใช่ ใช่ คือมีที่มีมุมทำงานได้ด้วย ตอนนี้เพิ่งจะ สี่ทุ่มสามสิบ พอดีเป๊ะเลย ในระหว่างที่เรายังไม่ง่วงก็ทำงานไป
ใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวทำงานต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน มาดูว่าบรรยากาศตอนเช้าจะเป็นยังไงนะคะ
ไป ไป
มาแล้วเจอแสบ โม่
มูโอ้โห
โอ้โหเปียกมาเชียว
โอ้โห
โม่เปียกเปล่าเนี่ย
ตัวบึกมากอันนี้เรียกว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะ
ใช่
มู
เขาเป็นคนสวย
ไปละไปหาไม้มามูไปหาไม้มาหาไม้มาเร็วหาไม้มา หาไม้มาเร็ว เจอยังเจอยัง หากิ่งไม้ไม่ต้องไม่เอายาวนะเอาสั้นๆโอ้โหไอ้นั้นไม่เอาอันนั้นใหญ่ไปมู อันนี้ใหญ่ไป
ก็ให้หมูไปหาไม้มา
มูจะเอาไม้ทุกอันเลยไม่ได้นะมูนะมูต้องเลือกไม้นะรู้ป่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านของมู่หลานแล้วก็แจ็ค ที่เป็นเจ้าถิ่นของที่นี่
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
ดู มันล่อมาเบลเลอร์เลย
ไปเร็วมู่ไป
มู
ไปเร็ว
ใครโยนก็โยนเนี่ยไม้เนี่ยมาโยนด้วยคน
ไปเร็ว ไป เอาอันนี้มู่เอาอันนี้ นี่เอาอันนี้มู่ มู่อันนี้เปลี่ยนกันเร็ว
เอาไหมเอาไหม
นี่
เออ
นี่เดี๋ยวให้มู่ไปเก็บนะคะ
โยนโยน โยนไปไกลๆหน่อย
มู่นี่ อ้าว
อ้าว
ไม่เอามู่จะเอาอันนี้
ไม่เอาเอาไหมเอาไหม
อุ๊ย มู่นี่
โยนโยนโยน หมูบอกไม่เอา
มูจะเอาอันนี้
หมูจะเอาวันนี้ หมู อันนี้ก็ไม่ไหวนะหมูนะ
จะเอาอันนี้เหรอเอาอันนี้ได้ไหม เอานี้ได้ไหมเอานี้เด้อจะเอาอันนี้เด้อ
ไม่เอาไม่เอา
ไป
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตรงนี้ดีกว่านะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงด้านหน้าทางเข้าของอาทรีไทม์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในกันค่ะ
นะบอกได้เลยว่าวันนี้มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะ
ใช่เราเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นทางเข้าเลยก็จะเห็นนี่ ก็จะเป็นกรงนะคะ
สุนัขพันธุ์อะไรนะ
บลูเทอเรีย
อยากจะบอกว่าน่ารักมากๆฮะ
โม่โม่นี่นะ
มู โอ้โห มูเอาท่อนเล็กๆหน่อยมู
เอาอันนี้
ทุกคนดู บอกให้เอาท่อนเล็ก
เอาอันนี้เร็ว
ๆมูก็คือเจ้ามูหลานนะตัวนี้จะเป็นตัวขี้เล่นมากๆจะชอ่บเอาแบบว่าพวกกิ่งไม้นะเอามาให้ลูกค้าแขกที่เข้ามาได้มาเล่น
มู่หลาน ใช ใช่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น top ของที่นี่ก็คือเจ้าแจ็คแล้วก็มีด้านในที่เป็นญาติพี่น้องของ มู่หลานนะคะ
ไหนเจ้าแจ็คเจ้าแจ็คตัวไหน
แจ็คอยู่ข้างในหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อเพราะว่าไอ้นี้น่าจะเป็นแจ็คไอ้ตัวนี้แจ็ค
แจ็ค เหรอ
เล็กแจ็คเนี่ย
แจ็ค
แจ็คไอ้ตัวนี้จะนิ่งไอ้สองตัวนี้จะค่อนข้างที่จะเกรี้ยวกราดหน่อย นะ อันนี้โหตัวนี้ดุสุดนะมูหลาน
โอ้
แล้วก็ทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะฮะสำหรับคนที่มาแบบเป็นบ้านพัก
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ก็ถ้าสำหรับใครที่ขับเข้ามานะคะก็คือขับตรงไปได้เลยฝั่งนี้จะเป็นจุดเช็คอิน
ใช่
คือลอดอุโมงค์ต้นไม้นี้ไปเลยแต่ว่าเราจะพาทุกคนไปเดินชมสถานที่กันค่ะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมที่นี่เขามีร้านกาแฟด้วยนะ
ใช่
ตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่า
โน่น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 แจ็คมาแล้วแจ็คโอ้ยไม้ชนขา
เห็นไหมหนูบอกแล้วไม่ใช่แจ็ค
นี่แจ็คฮะ
นี่
หนูเล็กแจ็คเนี่ย
แจ็ค
หนูลองเอาหน้าแนบประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปให้
<laughs> แจ็คเงียบเหรอแจ็คมานี่เร็ว
อันนี้ให้คือแจ็คแจ็คนี่จะแบบว่าเหมือนแบบ คล้ายๆแพนด้านะแจ็ค
ฉี่
แจ็คเยี่ยวเฉยเลย
แจ็คมานี่ โอ้โห เหมือนเขี้ยวดูดิ
มันบึกอะ
พูดมาก
หลังแบนตับเลยมูหลานอยู่เฉยๆมูหลานมูหลานย่านะมูหลานนะเมื่อกี้ไอ้เจ้ามูหลานนี่หิ้วไอ้ไม้นี่มาฟาดขาผมหลายรอบแล้ว
โม โมโมหลาน นั่นไง
นั่นแหละมูหลาน
ไม่มองกล้องเลย นี่
เอาหัวดัน
ไม่ต้องข้ามมาให้ จะครับจะครับ
คือใครที่มาที่เนี้ยฮะสองตัวนี้คือจะเป็นพระเอกหลักเลยนะ
ใช่เป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่ค่ะบอกนะคะ
ไปเดี๋ยวเราพาชมที่ต่อไปดีกว่า
ใช่ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟ
นี่ตรงนี้เลยฮะเพราะว่า
แต่ตอนนี้เขากำลังทำปรับปรุงอยู่
กำลังทำอยู่ ใช่
นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูมันมากับไอ้ท่อนไม้ยักษ์เนี่ยทำไมไม่หาเล็กๆล่ะ
ปาโมปะ
เหมือนจะเอาไปตีใครอะ
คือที่เนี่ยถ้ามาแล้วนะมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนี่เราเดินมาถึงนี่แล้วเขาก็จะเป็นแบบ ที่เลี้ยงเป็ดเนาะ
นี่ดูดิดูเป็ดร้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคือเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะแล้วก็มีอะไรนะไก่
มีไก่แล้วก็เดี๋ยวมีฝั่งโน้นอีกอะไม่รู้คือตัวอะไรแต่สวยมากเลยนะ
แล้วก็ต้นนี้นะที่เห็นแดงๆนี่คือเป็นต้นมะเดื่อทุกคนนี่นะมันจะร่วงตลอดเลยนะ
ดูเป็ดน่ารักเป็ดที่นี่สวยมาก
ใช่
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่พักของที่นี่กันค่ะที่นี่เขาจะมีที่พักมีห้องพัก3ห้องนะคะอยากจะบอกว่าคือราคาดีแล้วก็ตกแต่งสไตล์ห้องพักคือดี
เก๋มาก
นี่มาถึงแล้วนี่ แต่ก็ต้องเดินหลบไอ้มู่หลานด้วยนะ
ดู
นี่อันนี้คือที่พักนะคะ
ข้ามไม้ตามทั้งวัน
ดูดิน่ารักเนาะ
น่ารักนะ
แล้วมุมถ่ายรูปที่เนี่ยเยอะอยู่นะ แล้วคือตรงนี้จะเป็นที่พักใช่ไหมคะส่วนตรงนี้จะเป็นลานสนามหญ้าข้างหน้าคือถ้ามีเด็กมาวิ่งเล่นได้นะ
ใช่เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรได้ตรงนี้ฮะ
พื้นที่ที่นี่กว้างมากนะคะ ใช่ ธรรมชาติแบบสุดๆอะที่นี่เขาแบบทำดีมากอะ
ใช่
She loves you, don't you hear? 초콜릿이 말하잖니, 넌 사랑을 할 거야. 한 번만 진심으로 날 대하면 You're gonna hear, 넌 사랑 맛볼 거야.
She loves.
ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราต้องรีวิวกันเร่งด่วน
เพราะว่า ฝนขาวมาแล้วทุกคนอันนี้เรียกว่าห้องน้ำอ่ะห้องน้ำดีไหมเปิดเลยด่วนเลย
ใช่ นี่มาถึงห้องน้ำของที่นี่นะคะ
ด่วนเลยด่วนเลย
ที่นี่เขาจะเป็นห้องน้ำแบบนี้
อ่า ใช่
แต่ว่าเขาจะมีโซนแบ่งแยกนะ แล้วก็ที่นี่จะมีห้องน้ำ3ห้องนะคะ
อ่า
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
เครื่องทำน้ำอุ่น
อ่ะดูน้ำ
โอ้ยน้ำแรงใช้ได้มีปลั๊กไฟให้กระจก
ไป
เราต้องไปอย่างรวดเร็วทุกคนนะ
มาดูทางนี้นะคะ ไปดูลานกางเต็นท์กัน อย่างที่บอกที่เนี่ยเขาตกแต่งแบบธรรมชาติมากๆ ดีมากๆ คือถ้าใครแบบสายธรรมชาติอยากมากางเต็นท์อยากมาพักผ่อน เหมาะมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
ใช่
ห้องน้ำอ่ะค่อนข้างเก๋นะเพราะว่านี่จะเป็นห้องเล็กๆตรงนี้นะ
มันเหมือน
พวกมนุษย์หินเข้าไปคือเหมือนเป็นถ้ำเป็นหินแล้วก็ตรงนั้นที่เรามาเมื่อกี้นี้แล้วตอนนี้ก็มีลานจอดรถมากมายเลยอะ
ฟินโตน ใช่ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีถังขยะไว้ให้นะคะ แล้วก็มีจุดล้างจานด้วยนู่น
ใช่ มีจุดล้างจานตรงนู้นนะ
นี่
อันนี้ลานก็จะมีเป็นลานหินใช่ไหม
ใช่ มีลานหิน แล้วก็มีลานสนามหญ้าที่เรากางเมื่อวาน
ครับผม
นี่ดูสิ หลบฝนก่อน ทุกคนคือดูดิ ลานสวยมาก
ลานสวยเลย
ดีมากๆเลย แล้วก็ติดริมน้ำด้วยนะ
ใช่จริงๆน้ำตรงนี้ตื้นคือใครที่จะมาเล่นน้ำหรือว่าพาลูกมานั่งเล่นน้ำอะไรแบบนี้สบายเลยตรงนี้
ใช่ ถ้าเช้ามาคือเห็นวิวเลยนะ เห็นหมอกเลยอะ นู่น ดูดิ
ว้ามาแล้ว
ฝน
น้ำฝนแล้วก็มาแล้วนี่
โม่เปลี่ยนไม้แล้ว
เฮ้ย ค่อยชั่วหน่อยโอเคครับยังไงตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับแล้ว
ใช่แล้ว
นะฮะอยากจะฝากอาทิไทม์ในแคมปิ้งที่นี่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะ เราลืมบอกราคา ที่เนี่ยคนละ200 บาทเองนะคะ
ใช่แล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยนะมีไฟฟ้าให้ต่อพ่วงด้วยบรรยากาศบอกว่าใครที่ชอบธรรมชาตินะแล้วก็รักสุนัขแนะนำให้มาที่นี่เลยแต่ใคร่ที่จะพาสุนัขมาไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าสุนัขที่นี่เยอะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหากันไปกัดกันอะไรประมาณนี้
ใช ใช่ คนที่รักสุนัขมาได้เลย แต่คนที่ไม่ค่อยชอบนะก็สามารถผ่านก่อนได้เลย
อืม
เจ้าของเขาบอกมานะคะ
ใช่ครับ หรือว่ารายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวไปทักใน inbox แล้วกัน นะครับผมแล้วก็สถานที่นี่รวมๆแล้วคือดี
ดีค่ะ
แนะนำเพื่อนๆทุกคนเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ลานกางเต็นท์อาทรีไทม์นะคะ อยู่สวนผึ้งไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนี้เองค่ะ ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยว แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวเหมือนกันค่ะ
ครับผมยังไงเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ไหนตอนนี้ต้องหนีฝนก่อนนะบ๊ายบา
เจอกันทริปหน้า บ๊ายบา
ย
ย ไปแล้ว ไปไป
She loves you, don't you hear? 초콜릿이 말하잖니. 넌.